ปัจจุบันในประเทศไทยมีการให้บริการวิทยุกระจายเสียงในระบบ AM และ FM ซึ่งเป็นการออกอากาศในระบบอนาล็อก โดยมีผู้ประกอบการที่ได้รับอนุญาตให้ใช้คลื่นความถี่และประกอบกิจการวิทยุกระจายเสียงรวมจำนวน 457 คลื่น และยังมีผู้ทดลองออกอากาศวิทยุกระจายเสียงในระบบ FM อีกจำนวนกว่า 3,900 ราย ทำให้มีการใช้งานคลื่นความถี่วิทยุในระบบ FM อย่างหนาแน่น จึงมีแนวคิดที่จะนำเทคโนโลยีสมัยใหม่เข้ามาใช้ คือการส่งสัญญาณวิทยุกระจายเสียงแบบดิจิทัลด้วยระบบ DAB+ ซึ่ง DAB+ เป็นเทคโนโลยีการส่งสัญญาณวิทยุกระจายเสียงในระบบดิจิทัล ที่สามารถส่งได้ทั้งเสียงและข้อมูลในคราวเดียวกัน โดยมีจุดเด่นในเรื่องของการใช้คลื่นความถี่ที่ดี และสามารถรองรับจำนวนสถานีได้ดีกว่าระบบอนาล็อก ลดปัญหาสัญญาณรบกวน ทำให้รับฟังเสียงที่มีคุณภาพได้ชัดเจนกว่าเดิม อีกทั้งยังสามารถส่งสัญญาณข้อมูลอื่นๆ นอกจากเสียงได้ในเวลาเดียวกัน เช่น ข้อความ ตัวอักษร หรือภาพ โดยความสามารถเหล่านี้จึงนำไปสู่การประยุกต์ให้บริการในรูปแบบต่างๆ เช่น ระบบแจ้งเตือนภัยพิบัติ ระบบแสดงผลการจราจร ระบบแสดงภาพเพื่อประชาสัมพันธ์ หรือโฆษณาเป็นต้น โดยระบบ DAB+ เป็นมาตรฐานที่มีการใช้งานในหลากหลายประเทศทั่วโลก เช่น อังกฤษ ออสเตรเลีย เยอรมนี สวิตเซอร์แลนด์ นอร์เวย์ สวีเดน ฝรั่งเศส สเปน เกาหลีใต้ และมาเลเซียเป็นต้น โดยเทคโนโลยีในระบบดิจิทัลทำให้กระบวนการทำงานตั้งแต่การผลิตรายการ สามารถทำได้ทั้งในสตูดิโอที่เป็นมาตรฐาน หรือสตูดิโอในบ้าน เพียงมีเครื่องเข้ารหัส Encoder ส่งสัญญาณข้อมูลดิจิทัลไปที่ระบบโครงข่ายออกอากาศ ซึ่งสามารถเช่าใช้จากผู้ให้บริการโครงข่ายได้ โดยโครงข่ายการออกอากาศจะสามารถเลือกระดับการกระจายเสียงออกอากาศได้ ในระดับประเทศ ระดับภูมิภาค หรือระดับจังหวัด เช่น การออกอากาศที่จังหวัดเชียงใหม่ การออกอากาศบริเวณภาคเหนือตอนบน หรือการออกอากาศทั่วประเทศ โดยสถานที่ผลิตรายการไม่จำเป็นต้องอยู่ในพื้นที่นั้นๆ โดยผู้ฟังที่ใช้วิทยุระบบดิจิทัล จะสามารถรับเสียงที่มีคุณภาพสูง ชัดเจน ไม่มีสัญญาณแทรกซ้อน และในเครื่องรับประเภทที่มีจอแสดงผล ยังสามารถแสดงข้อความ ภาพ รายละเอียดโปรแกรมที่รับฟัง ภาพปกอัลบั้มเพลง นักร้อง และเนื้อเพลงได้ อีกทั้งยังสามารถแสดงข้อมูลอื่นๆ นอกจากเสียงในลักษณะบริการข้อมูลได้ เช่น แสดงสภาพอากาศ แสดงภาพโฆษณาสินค้า หรือบริการต่างๆ ได้ และหากเกิดภัยพิบัติ วิทยุระบบดิจิทัลยังสามารถแทรกสัญญาณเตือนภัย ผ่านเครื่องรับวิทยุระบบดิจิทัลในเครือข่ายที่มีในบริเวณนั้นๆ ได้ เช่น หากมีสัญญาณการเกิดคลื่นสึนามิ วิทยุจะสามารถแทรกการแจ้งเตือนด้วยเสียง ตัวอักษรวิ่ง รวมทั้งภาพ เช่น การแสดงภาพประกอบเพื่อหลีกเลี่ยงเส้นทางภัยพิบัติ วิธีการหนีจากภัยพิบัติ และข้อมูลอื่นๆ ได้เป็นต้น